Oh, let me up with a bright smile on now.
ค่ะตัวนี้กล่องลูกค้านะคะก็คือ ถ้าเป็นความกว้างเราจะวัดได้9เซนนะคะ ส่วนความสูงกล่องจะอยู่ที่13เซน แล้วก็ความหนาค่ะ อันนี้จะอยู่ที่2เซนนะคะ มันจะใช้ฟิล์มหดได้เป็น 4.5 คูณ 7 เดี๋ยวจะลองตัวนี้ให้ดูก่อนนะคะ นี่นะคะ พอดีกล่องมันบาง ความสูงมันแค่2เซนเราก็เลยต้องเผื่อยาวนิดนึงเดี๋ยวลองทดสอบตัวนี้ก่อนค่ะ
To the sky, looking high. All the people you're the one and only you know. One to the bridge, call my name like ooh.
นี่นะคะ คือถ้ามันสั้นกว่านี้มันจะมีโอกาสหลุด เพราะจริงๆตัวนี้มันจะต้องหนีบก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบสวมหดก็คือใช้ไซส์นี้ได้เลยนะคะ
Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night.